งานนี้เป็นเรื่องฮือฮาสั่นสะเทือนวงการละครไทยเป็นอย่างมาก เมื่อแฟนละครพราวมุก พากันจับตัวละคร ชลันทรที่รับบทโดยภณ ณวัสน์ จิ้นกับตัวละครมรุตรับบทโดยกระทิง ขุนณรงค์ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่จั๊กจี้หัวใจสายวายสุดๆซึ่งสาเหตุที่แฟนๆต่างกันจับคู่จิ้นคู่นี้กันอย่างหนัก เพราะว่าในละครทั้งคู่ต้องแกล้งเป็นแฟนกันเพื่อตบตาพ่อแม่ของชลันทรว่าตนเองเป็นเกย์เพื่อที่ชลันทรจะได้ไม่ถูกบังคับให้แต่งงานกับพราวมุก และด้วยความที่มรุตก็ชอบพราวมุก เลยตกลงร่วมแผนการนี้ จึงทำให้เกิดโมเมนต์สุดจิ้นเคมีสุดฟิน ระหว่างภณ ณวัสน์กับกระทิงขุนณรงค์ที่ได้ใจแฟนละครสายวายไปเต็มๆงานนี้สองหนุ่มเลยขอเปิดอกคุยถึงเบื้องหลังการร่วมกันสร้างโมเมนต์สุดฟินเหล่านี้ เริ่มจากหนุ่มหล่อบาดใจ ภณ ณวัสน์ว่าเรื่องนี้เล่นกับกระทิงเป็นเรื่องแรก แต่ก็รู้จักกันมาพอสมควร เล่นกับกระทิงสนุก เป็นคนที่ตลก แต่ในบทกระทิงเป็น character ที่ต้องนิ่ง เงียบ cool คิดไว้แล้วว่าจะต้องมีคนจิ้นผมกับกระทิงแน่ๆ บางทีผมดูภาพนิ่งผมกับกระทิงในละคร ผมยังคิดว่าโหยจิ้นกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เบื้องหลังก็จะรู้สึกขนลุก คือทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเชื่อว่าเราเป็นเกย์ มันทำอะไรได้บ้าง ต้องลองไปดูในละครพราวมุก สำหรับนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างภณ เขามีชื่อจริงว่าณวัฒน์ผู้พันทัชศรี เกิดวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ภาควิชาวิศวกรรมดนตรีและสื่อผสม ส่วนขุนณรงค์ ประเทศรัฐ ชื่อเล่นกระทิง เกิดวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบคณะการตลาด มหาวิทยาลัยกรุงเทพโดยละครเรื่องพราวมุกเป็นเรื่องราวความรักของยายลูกเป็ดที่ตกหลุมรักชลันทรตั้งแต่เด็กจนโตด้วยความผูกพันของคนทั้งคู่และพันธะแห่งความเป็นสามีภรรยาหรือคู่แต่งงานแก้เคล็ดที่ชลันทรไม่เคยเต็มใจกลับต้องมากลายเป็นความรักที่ต่างคนต่างต้องหักห้ามใจเพราะงานนี้ใครรักใครก่อนอาจต้องพ่ายแพ้หากแต่เรื่องความรักกลับเป็นเรื่องที่เอาชนะกันไม่ได้เรื่องชุลมุนวุ่นวายจึงเกิดขึ้นเรื่องนี้ไก่วรายุทธการันตีความสนุก เพราะเป็นละครที่ครบเครื่องครบรส มีทั้งโรแมนติก คอมเมดี้ดราม่า บูแอคชั่น จัดให้อย่างเข้มข้นกลมกล่อม บวกกับความน่ารัก น่าเอ็นดูของเหล่านักแสดงเคมีสดใหม่หลายคน นอกจากความหล่อสวยงานดีของทีมนักแสดงแล้ว พราวมุกยังได้ยกกองไปถ่ายทำกันถึงเกาหลี เพื่อเก็บภาพสวยๆบรรยากาศดีๆ มาให้แฟนละครได้ชมกันแบบจุใจอีกด้วย แฟนๆเกาะบันเทิงสามารถติดตามรับชมละครเรื่องพราวมุกได้ทุกวันจันทร์ อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สาม นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ